สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมแหลลานครับแอดมินตีหรือว่าช่องอาตี๋วิกผมนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับผม ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นงานตัวนี้เลยนะครับจะเป็นงานวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นงานทอมือนะครับเพิ่มทอขวัญแบบ SILK นะครับเพิ่มทอขวัญนั่งที่ซาเสมือนจริงนะครับ รุ่นนี้จะเป็นทรงผมซอยสั้นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นทรงที่ขายดีมากๆเลยนะครับ ทรงกับประมาณนี้นะครับวิกผมแท้นะครับสามารถสะทำความสะอาดได้สามารถได้นีบหมวนทำเคอร์หรือว่าทำร่อนได้เพิ่มเติมนะครับหรือว่าดัดทำวอลลุ่มปานนี้ได้เลยนะครับ คุณสมบัติของทรงนี้นะครับเพิ่มต่อขวัญนะครับจะเป็นงานทอมือนะครับอายุการใช้งานยาวนานจนจบคอร์สการรักษาเลยนะครับ ไม่อบไม่ร้อนนะครับวิกผมแท้นะครับจะระบายอากาศ เส้นไหมจะดูจะดูดความร้อนเข้าแต่ว่าจะเป็นวิกผมแท้จะ ระบายอากาศออกนะครับ จะเป็นทรงผมซอยสั้นนะครับแต่ผมมา ให้ดูตรงขวัญเลยกันเลยนะครับ นี่นะครับ ขวัญนะครับจะเป็นขวัญนั่งศีรษะเสมือนจริงนะครับสามารถปัดสายหรือว่าวัดคว้าได้เลยนะครับใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายกันเลยนะครับ ผมบอกไปทุกคลิปเลยนะครับว่าจะมีตัวปรับระดับความแน่นของวิกผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินตี ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ